มาค่ะพี่น้องถึงกับแทบช็อกนะคะ เมื่อตัวแม่แห่งวงการค่ะพี่น้องได้เข้าซบซานเล้าบันเทิงศิลป์นะคะ เรียกได้ว่าเป็นอดีตศิลปินนะคะของหมอลำสาวน้อยเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นเทิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะพี่น้องในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาเฮาก็ได้ทราบดีแล้วนะคะว่าเป็นวันปิดฤดูกาลนะคะของหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วนี่ละ เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านหลายคนค่ะพี่น้องก็พากันแห่จับตาเนาะพี่น้องเนาะว่าศิลปินท่านไหนบ้างนะคะที่อยู่ลำเพลินโชว์จะมีการย้ายนะคะไปขึ้นคณะอื่นจังสี่ไหมคะพี่น้องซึ่งก็บ่ถือว่าผิดนะคะถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะของศิลปินหมอร้องหมอลำเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็ถือว่าลงอย่างถูกต้องวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะก็มีการปรับเปลี่ยนมีการโยกย้ายนะคะถือว่าเป็น เรื่องปกติที่เราได้เห็นมาตลอดนะคะกับศิลปินหมอร้องหมอลำเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ล่ะค่ะพี่น้องเราก็สิค่อยๆได้เห็นนะคะคณะหมอลำเนาะพี่น้องเนาะศิลปินท่านไหนบ้างที่จะมีการลงที่สิมีการ โยกย้ายไปขึ้นคณะอื่นจังซี่แหมเราก็สิได้เห็นในช่วงนี้ล่ะเพราะว่าในช่วงนี้ก็สิมีคณะหมอร้องหมอลำเนาะพี่น้องเนาะก็สิทยอยปิดฤดูกาลนะคะตามๆกันมาเรื่อยๆนะคะในเดือนนี้แหละค่ะพี่น้องก็คาดว่า ก็น่าสิเบิดนะคะก็น่าสิเบิดเนาะพี่น้องเนาะนะคะเอานี่แหละค่ะพี่น้องล่าสุดนะคะสำหรับมื้อคืนนี้ในฝั่งของทางด้านซานเล้าบันเทิงศิลป์นะคะเพิ่นได้มีการปิดฤดูกาลเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วนี่ล่ะถือว่า เทิงช็อกเทิงอึ้งค่ะพี่น้องนะคะเทิงช็อกเทิงอึ้งเทิงเซอร์ไพรส์ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับและทางหลายคนก็คือสิพากันจับตานั่นแหละค่ะพี่น้องว่า ศิลปินนะคะที่ได้มีการลงจากหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะสิโยกย้ายไปอยู่คณะหมอลำใดเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วมื้อคืนนี้ก็ถือว่าเป็นวันปิดฤดูกาลของซานเล้าบันเทิงศิลป์นะคะแล้วก็ได้มีการเปิดตัวศิลปินนะคะแม่พญาอย่างเป็นทางการค่ะพี่น้องก็ถือว่าชัดเจนและก็อย่างเป็นทางการล่าสุดเมื่อแปดชั่วโมงที่ผ่านมาในฝั่งของซานเล้าบันเทิงศิลป์แฟนเพจค่ะพี่น้องเพิ่นได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้เพิ่นบอกว่าจังไดเพิ่นบอกว่า เปิดตัวอย่างเป็นทางการบนเวทีครั้งแรกแม่พญาติ๋มกุสุมาซานเล้าบันเทิงศิลป์โอ้โหเรียกได้ว่าขนลุกกันเลยทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็คือสิเอ่อพากัน คอมเมนต์ไปหลายค่ะพี่น้องนะคะในตอนที่ทางด้านแม่นมติ๋มเพิ่นได้มีการประกาศอำลานะคะในฝั่งของอ่าสาวน้อยเนาะพี่น้องเนาะนะคะกะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็พากันบอกว่าไม่ว่าแม่จะไปอยู่คณะไหนนะคะสิไปอยู่ไสกะสิเป็นกำลังใจให้คือเก่าวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะแล้วนี่แหละค่ะพี่น้องก็ถือว่าเทิงขนลุกเทิงเซอร์ไพรส์ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็คือสิพากันคาดบ่ถึงนั่นแหละค่ะพี่น้องว่าเพิ่นสิมาขึ้นกับซานเล้าบันเทิงศิลป์เนาะพี่น้องเนาะเอานี่ล่ะทางด้านอ่าซานเล้าบันเทิงศิลป์ก็ได้มีการต้อนรับทางด้านแม่นมติ๋มนะคะอย่างเป็นอย่างดีนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องในฝั่งของซานเล้าเพิ่นเพิ่นก็บอกว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการบนเวทีครั้งแรกค่ะพี่น้อง แม่พญาติ๋มกุสุมา ซานเล้าบันเทิงศิลป์นะคะเอาก็ถึงกับขนลุกเนาะพี่น้องเนาะในฝั่งของทางด้านแม่นมติ๋มค่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้ เพิ่นบอกว่า เปิดตัวอย่างเป็นทางการติ๋มกุสุมาซานเล้าบันเทิงศิลป์แบบเต็มตัวขอบคุณหัวหน้าบูธจักรพันธ์บวกกับ ผู้จัดการนิกนะคะและลูกเอ็มออนพรกสินและเพื่อนระน้อยที่ให้เกียรติแม่ติ๋มได้มายืนบนเวทีอันทรงเกียรติหมอลำทำนองขอนแก่นอีกครั้งขอบคุณค่ะสำหรับท่านแม่นมติ๋มจากที่เฮาพากันเด็กติดตามเพิ่นมาเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็รู้นะคะว่าเพิ่นมักไป ลักษณะจังใดเพิ่นมักไปทางแบบใดวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะแล้วนี่ละล่าสุดนะคะหลังจากที่ได้มีการประกาศลงจากสาวน้อยลำเพลินโชว์หลายคนก็รู้เลยนะคะว่าคันแม่ติ๋มเพิ่นสิไปขึ้นคณะหมอลำอีกครั้งนะคะเพิ่นต้องไปขึ้นแบบที่เป็นหมอลำทำนองขอนแก่นอย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะแล้วปรากฏว่ามาขึ้นกับซานเล้าบันเทิงศิลป์ค่ะพี่น้องกะนี่ละขอให้เพิ่นราบรื่นในสายนี้นะคะในในสายที่ที่เพิ่นได้เลือกวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะเอากับเป็นกำลังใจให้สำหรับ แม่พญาติ๋มวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะนี่ มีฮอดคลิปเปิดโตค่ะพี่น้องคลิปเปิดตัวของทางด้านแม่ติ๋มกุสุมานะคะถือว่าสุดยอดมากๆเนาะพี่น้องเนาะนี่นะคะ สำหรับแม่นมติ๋มนะคะก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะว่าติ๋มกุสุมาซานเล้าบันเทิงศิลป์ขอกลับมายืนบนเวทีอันทรงเกียรติในหมอลำทำนองขอนแก่นฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามและก็ค่อยเป็นกำลังใจให้แม่ติ๋มแน่เด้อจ้าขอบคุณหัวหน้าบูธผู้จัดการนิกนะคะลูกเอ็มออนและก็เพื่อนระน้อยเด้อจ้าพันนะพี่น้องนะคะถือว่า สุดยอดมากๆเนาะพี่น้องเนาะสุดยอดจริงๆเนาะพี่น้องเนาะนี่นะคะ สำหรับมื้อคืนนี้ค่ะพี่น้องนะคะมื้อคืนนี้ก็ได้มีหลายท่านหลายคนเนาะพี่น้องเนาะเดินทางไป ส่งกำลังใจนะคะได้มีการส่งไปส่งกำลังใจให้สำหรับแม่นมติ๋มกันอย่างล้นหลามก็ถือว่าเปิดตัวอย่างสง่างามวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะลงอย่างลงอย่างสวยงามพอไปขึ้นเวทีไหนก็สวยงามเสมอเนาะพี่น้องเนาะเอานี่ละนะคะเท่ากับเป็นกำลังใจให้แม่นมติ๋มคือเก่าเหมือนเดิมนะคะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับค่ะพี่น้องก็คือจังหวะนั้นละนะคะพร้อมที่สิ ไปเบิ่งไปแย่งคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็ถือถึงกับขนลุกเนาะพี่น้องเนาะได้แม่พญาไป เอ่อซบนะคะซันแล้วบันเทิงศิลป์ขนาดนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะคะถือว่าไม่ธรรมดานะคะก็รอติดตามวันถอรอติดตามนี่แอดมินก็ดีใจนำแม่นมติ๋มกับพี่น้องนี่เอิ้นว่าได้การตอบรับนะคะอย่างดีเลยวันเถาะนี่สำหรับแม่นมติ๋มก็ได้มีการออกมาขอบคุณนะคะสำหรับมาลัยผูกแขนวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการติ๋มกุสุมาซานเล้าบันเทิงศิลป์นะคะโอ้มีหลายคนเดินทางเอามาลัยมาเป็นกำลังใจให้หลายค่ะพี่น้องนะคะนี่ แม่นมติ๋มก็บอกว่าขออ่าขอให้คนที่ได้เอามาลัยมาให้แม่นมติ๋มขอให้ได้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อจ้าร่ำรวยกันทุกคนเด้อจ้านะคะ สุดยอดมากๆเนาะพี่น้องเนาะก็ถึงกับอึ้งนั่นแหละค่ะพี่น้องแอดมินเห็นแล้วก็ถึงกับอึ้งทั้งอึ้งทั้งสิว่าจั่งใดล่ะนะคะเอ่อก็คือว่าจั่งใดล่ะก็คาดบ่ถึงเนาะพี่น้องเนาะก็คาดบ่ถึงว่าเพิ่นสิมาขึ้นกับซานเล้าบันเทิงศิลป์เนาะพี่น้องเนาะนะคะก็เอ่อสิว่าจั่งใดล่ะนะคะก็ถือว่าเทิงช็อกเทิงอึ้งเทิงเซอร์ไพรส์ไปในจะจักสิเว้าคำใดค่ะพี่น้องจักสิเว้าคำใดนะคะจั่งใดก็ดีใจกับเส้นทางที่ทางด้านแม่นมติ๋มเพิ่นได้เลือกเนาะพี่น้องเนาะนี่นะคะก็ถือว่ายังยังสวยยังใสอยู่เลยนะคะสำหรับคุณแม่วันเถาะเนาะพี่น้องเนาะไม่ว่าจะไปอยู่ในเส้นทางไหนนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็พร้อมที่สิไปสนับสนุนเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็อ่าเชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านหลายคนกับพี่น้องนะคะก็ ก็เบิ่งก็แยงคือเก่านั่นล่ะสำหรับคุณแม่เนาะพี่น้องเนาะเอาก็ถือว่าเป็นข่าวช็อกเลยก็ว่าได้นะคะถือว่าเป็นข่าวช็อกเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็อ่ามารอเบิ่งนะคะสำหรับในฤดูกาลต่อไปของซานเล้าบันเทิงศิลป์นะคะว่าจะเป็นอย่างไรเนาะพี่น้องเนาะเชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านหลายคนนี้ ตะลึงอย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะอลังการอย่างแน่นอนเมื่อได้แม่พญาไปซบขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะก็มารอเบิ่งรอติดตามกันนะคะเอานั่นแหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะขอเข้ามาสวัสดีค่ะ